สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาพบกันเป็นคลิปแรกนะครับช่วงเย็นกับล้อตัวนี้นะครับตัวนี้ นะครับจะเป็นล้อนะครับที่เป็นสเปค 5 รูนะครับ 114.3 นะครับผมเอามาใส่กับพวก Toyota รุ่นใหญ่ในการสำหรับพี่ๆที่ อยากได้ล้อขอบ 18 ในราคา ไม่แพงนะครับจะไปหาแคมรี่ราคามันก็ต้องมี 20,000 กว่าบาท 30,000 นะครับไปหารุ่นอื่นราคาก็ไม่ค่อยต่างกันตัวนี้ถูกกว่า นะครับเป็นล้อของพวกซูบารุนะครับสเปค 5 รูมาตรฐานเลยผมเอามาขายใส่กับรถ 5 รูปกติได้เลย นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับเป็น Made in Malaysia นะครับ Made in Malaysia นะครับไม่ก็มีตาซูบารุอยู่ นะครับแล้วก็เป็นล้อขอบ 18 กว้าง 7 นิ้ว Offset นะครับตัวนี้อยู่ที่ 40 นะครับโดยประมาณ นะครับ นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลือกตัวหนึ่งนะครับสวยงาม นะครับชัดเจน นะครับดูก่อนได้เลยนะ ล้อตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะจะไปใส่กับรถ Honda ก็ได้ นะครับพวก Honda 5 รูมาตรฐานได้หมดนะครับสนใจทักมาได้นะยกชุดราคาไม่แพง นะครับสินค้ามีพร้อมเปลี่ยน นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ